สวัสดีครับเราสู่ Mr.Phoops Channel นะครับ ผมภูผานะ ผมจบจาก University of Cambridge สาขา AI Engineering นะครับ ผมเป็นคนไม่เก่งภาษาอังกฤษพัฒนาตัวเองจนกระทั่งผมสอบ IELTS ได้ 8 นะครับ ไม่ใช่ว่ากูเก่งอังกฤษแต่ด้วยวิชามาต่างๆ ที่ผมสะสมมาทั้งหมดในการสอบ 14 ครั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากเรียน IELTS ผมก็ add line ทักมาเลยนะครับ ลิงก์อยู่ใน description ข้างล่างนะครับ skill ละ 990 บาท เท่านั้นนะจ๊ะ โอเค มาวันนี้นะครับ ผมจะมาอยู่ใน topic เรื่องของวิธีเก่งเลขนะครับ 3 ขั้นตอนที่ผมใช้ในการเก่งเลขนะครับ ก่อนอื่นเลยทำไมต้องเชื่อกูนะครับ เพราะอะไร เพราะกูนี่แหละปรมาจารย์ของการทำเลขนะครับ การสอบเลขนะ คือผมสอบ IGCSE Math ได้ 100%นะครับ IGCSE Further Math ได้ 100%นะครับ สอบ A Level Math นะครับ มีหลายโมเดลมาก ๆ ที่ผมได้ 100%นะครับ M1 M2 ได้ 100%หมดเลยนะครับ Further Pure ได้ 9998 นะครับ เพราะฉะนั้นผมเก่งเลขมาก ๆ ในการสอบให้ได้เกือบเต็มหรือเต็มเนี่ย แน่นอนนะกูคือปรมาจารย์ เพราะฉะนั้นนี่คือวิธี 3 ขั้นตอนที่ผมใช้ในการเรียนเลขให้เก่งนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาแชร์วิธีนี้กับทุกคนนะ ลองเอาไปใช้ดูนะจ๊ะ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ หลังจากดูคลิปนี้จบ พวกมึงจะรู้วิธีนะ แต่พวกมึงจะไม่ได้เก่งเลยนะ พวกมึงจะต้องไปทำด้วยนะจ๊ะ คือฟังไปเสร็จแล้วต้องทำถ้าพวกมึงไม่ฟังเฮ้ยถ้าพวกมึงไม่ทำนะ พวกมึงฟังแล้วไม่ทำก็ไม่ได้ที่อะไรนะครับ เพราะฉะนั้นดูเสร็จแล้วปฏิบัติด้วย โอเค มา 3 ขั้นตอนนะ 1 คือเรียนให้เข้าใจแต่คนบอก โอ้ยเฮียหนึ่งแม่งพี่ภูผาทุเรศอะไรเนี่ยทุกถ้าเรียนเข้าใจก็ทำได้ถูกต้อง เข้าใจคืออะไรครับ เก่งเลขไม่เหมือนกับเก่งแบบ bio นะครับ เก่ง chemistry เก่งอะไรพวกนี้นะครับ ไม่เหมือนวิชาอื่น เพราะเลขต้องการความเข้าใจอย่างสูงนะครับ เข้าใจคืออะไรนะผมยกตัวอย่างนะ เข้าใจทุกอย่างใน topic นั้นๆนะครับ เช่น topic ของกราฟนะ topic ของกราฟ ยกตัวอย่างนะ เรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดว่า equation x เท่ากับ 10 x เท่ากับ 10 นะ equation มันจะเป็นกราฟยังไง มันจะเป็นกราฟเส้นตรง vertical อย่างนี้ถูกไหมแนวตั้งนะครับ ใครไม่เห็นภาพลองไปพลอตดูนะ x เท่ากับ 10 เป็นเส้นตรงแนวตั้งที่ 10 ถูกไหมเพราะอะไร หลายคนเนี่ยจะไม่เข้าใจแล้วจำไปว่าพอ x เท่ากับ 10 นะ มันต้องเป็นแนวตั้งนะเว้ย เส้นตรงแนวตั้ง พวกมึงต้องเข้าใจก่อนว่าเพราะอะไรนะครับ เหตุผลก็คือเพราะไม่ว่า y จะเป็นเท่าไหร่ x ก็ยังเป็น 10 อยู่ดีนะครับ x เท่ากับ 10 มันก็เลยต้องเป็นเส้นตรงแนวตั้งที่ 10 นะครับ เพราะฉะนั้น ทุกจุดบนเส้นอันนี้ x จะต้องเท่ากับ 10 โอเคเนาะ โอเค เพราะฉะนั้น <coughs> นี่คือความเข้าใจที่ผมบอกนะ ทุก topic ทุกเนื้อหา มึงต้องเรียนและต้องเข้าใจจริงๆ อย่างถ่องแท้เลยนะ เพราะฉะนั้นไปหาเรียนนะ ไปดู YouTube หรือถ้าเกิดมีตรงไหนไม่เข้าใจ มีตรงไหนแบบไม่เคลียร์นะครับ อย่าจำวิธีทำไปสอบ โอเคไหมมึงต้องเข้าใจว่าทุกอย่างที่มึงทำแต่ละขั้นตอนที่มึงทำมาจากไหนทำไมต้องทำแบบนี้ คืออะไร เหตุผลนะ เพราะเลขมันเน้นความเข้าใจ โอเคไหมนี่คืออย่างแรก เรียนทุก topic ให้เข้าใจ ถ้าเรียนในโรงเรียนไม่เข้าใจไปดูใน YouTube นะครับ Information แม่งฟรีอยู่แล้วนะ ใน YouTube เนี่ยมันจะมีสอนอยู่ที่พวกมึงจะไปเรียนไหมนะครับ ไปเรียนด้วยเห็นไหมนี่คือขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนที่ 2 การทำโจทย์นะครับทำโจทย์เราต้องทำโจทย์ให้เยอะๆ อดทนค่อยๆทำไปใครก็รู้ไอ้เหี้ยพี่ ดูยกตัวอย่างนะครับ วิธีการทำโจทย์เนี่ย มันไม่ใช่ว่ามึงเรียนเสร็จแล้วมึงไปทำโจทย์เลย โอเคไหมมึงเรียนเสร็จปุ๊บ ผมยกตัวอย่างแล้วกัน อันนี้คือ A level M1 นะครับ ของ UK syllabus นะครับ อ่ะ มี textbook มาให้ หลายคนเนี่ย ไม่ทุกคนอะทุกคน math ที่พวกมึงเรียนกันอะมันมี textbook ให้อยู่แล้วนะครับ ไปหา textbook มาแล้วอ่าน โอเคไหมอ่าน textbook เนี่ย พออ่านเสร็จแล้วเรียนเสร็จแล้วในห้องนะครับ เข้าใจแล้วนะทำโจทย์แต่อย่าเพิ่งทำ past paper อย่าเพิ่งตะลุยโจทย์ข้อสอบ เพราะโจทย์ข้อสอบมันจะยาก มันจะพลิกแพลง มันจะมีปัญหาเยอะแยะมากมายนะครับ ที่เราต้อง solve แต่ถ้า basic มึงยังไม่ดี แล้วมึงไปทำโจทย์ที่มันเป็น past paper ที่มันเป็นโจทย์ที่พลิกแพลง ต้องการจะ test ว่าเราเก่งหรือเปล่าเลย พวกมึงจะทำไม่ได้ แล้วพวกมึงก็จะเสียความมั่นใจว่าเฮ้ยนี่กูเข้าใจ topic จริงเปล่าวะ โอเคนะ เพราะฉะนั้นวิธีการทำโจทย์ที่ดีที่สุด คือมึงต้องทำจากง่ายไปยาก และหลายคนบอกว่า เอ้ยแล้วกูจะหาโจทย์ง่ายไปยากที่ไหนนะครับ มึงเปิดเข้ามานะจ๊ะ ใน textbook ของพวกมึงเนี่ย มันจะเรียงให้จากง่ายไปยากอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นอันเนี้ยมันจะมี exercise ตั้งแต่ exercise A B C D มันก็จะเรียงไปนะ แต่ละ topic เอาง่ายๆ อดทนทำไป ถึงมันจะง่าย มึงต้องอดทนทำเห็นไหมเรียงจากง่ายจนกระทั่งทำจบทุก exercise ใน textbook โอเคไหมหลายคนเนี่ยเรียนเนี่ยไม่เคยเปิด textbook เลยนะจ๊ะ พวกมึงไปเปิด textbook ด้วย textbook เนี่ยไม่ได้มีสำหรับเลขนะ ไม่ได้มีแค่เนื้อหาอย่างเดียวนะครับ คุณครูสอนในโรงเรียนแน่นอนอาสอนเหมือน textbook แต่มันมีโจทย์ exercise เรียงจากง่ายไปยากที่มึงต้องทำเพื่อให้ basic ใน topic นั้นมึงแน่น เข้าใจไหมพอมึงแน่นเสร็จปุ๊บ มึงค่อยมาทำ past paper ทีหลัง โอเคไหมเพราะฉะนั้น step 2คือการทำโจทย์ในหนังสือนะครับ พอทำโจทย์ในหนังสือหมดทุกอัน ค่อย 3 ค่อยมาทำ past paper โอเคไหมค่อยมาทำ past paper ทำให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ และอย่าลืมว่าก่อนที่ตอนทำ past paper เราจะเน้นการเข้าใจ pattern และเข้าใจข้อสอบนะครับ ว่ามันจะออกแนวไหนสไตล์ไหนนะครับ สิ่งที่ต้องจำจดไปด้วยว่าสิ่งที่ต้องจำเข้าไปสอบในข้อสอบนั้นคืออะไรนะครับ อันนี้คือตอนระหว่างทำ past paper โอเคเนาะ ส่วน step 1 step 2 ตอนที่เรียนให้เข้าใจ ตอนที่ทำข้อทำโจทย์ใน textbook นะ มึงพยายามเน้นความเข้าใจไม่ต้องไปเน้นจำโอเคไหมถ้าเป็นอะไรเกี่ยวกับเลข โอเค เพราะฉะนั้นผมสรุปให้ฟังนิดนึงนะครับ การที่มึงจะเก่งเลขมีอยู่ 3 step นะ อยากจะสอบได้ 100% อยากจะสอบได้เกิน 90% นะครับ 1 มึงต้องเรียนให้เข้าใจ เข้าใจจริงๆว่าเกิดอะไรขึ้น ถ้าไม่เข้าใจมึง search YouTube ทุกอย่างมีอยู่ใน YouTube อธิบายอย่างง่ายๆนะครับ ลองไป search ทุกอันนะ มันจะมีอธิบายอยู่แล้ว เรื่องเหี้ยอะไรแม่งก็มีหมดอะนะ ขนาดกูเรียน Cambridge กูไม่เข้าใจกู search YouTube แม่งก็ยังมีเลยนะ 2ทำโจทย์จากง่ายไปยาก วิธีการหาโจทย์ง่ายคือทำโจทย์ใน textbook นะอันนี้คือสิ่งที่พวกมึงจะลืม แล้วก็ข้ามแล้วก็ละเลยไป 3. ทำ past paper ตอนทำ past paper พยายามดู pattern จดในสิ่งที่ต้องจำเข้าไปในห้องสอบเห็นไหมแล้วก็ทำ past paper ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถ้ามึงอยากได้คะแนนเต็ม อยากได้คะแนน Top of Thailand อยากได้คะแนนเกิน 90%โอเคนะครับ นี่คือ 3 step ที่พวกมึงต้องไปใช้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากเรียน IELTS กับผม add line ทักมาเลย 990 บาทนะครับ ผมสอนภาษาอังกฤษนะ <laughs> แต่นะใครอยากเรียน IGCSE หรือ A-Level สำหรับ UK Syllabus นะ ทักมาเลยนะครับ พี่ๆติวเตอร์ของผมก็พร้อมที่จะสอนพวกมึงอยู่แล้ว โอเค มา เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกด sub กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าใครเอาไปใช้แล้วมันดีนะครับ ก็คอมเมนต์มาด้วยนะจ๊ะ เนาะหรืออยากให้ผมมาแชร์อะไรนะก็บอกมาเลยนะ ผมจะแชร์ในสิ่งที่เป็นประสบการณ์ของผมในสิ่งที่กูใช้มาแล้วมันใช้ได้จริงเท่านั้นนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็ถามมาได้ โอเค เจอกัน บ๊ายบาย